เอาตีกันละตอนเช้ามาอะไรเนี่ย ตกใจอยู่ดีก็ร้องเนี่ยฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจากวันนี้ อากาศ ช่วงเช้าๆตอนนี้ก็9 โมงเช้าเพื่อนๆกินโยเกิร์ตอาหารเช้าจ้ะโยเกิร์ตใส่ผลไม้ที่เก็บมา ตอนเช้าๆจอยจะไม่ค่อยกินข้าวนะ ส่วนใหญ่จะโยเกิร์ตวันนี้นุ่งกระโปรงเพื่อนๆชุดเดรส เหมือนคนท้องเลยนะ <laughs> เหมือนเลย อยากเห็นกันไม่ใช่เหรอไม่เหมือนเลยตันตัวตันนะ ตัวตันกลมเหมือนคนท้องอยู่ อากาศก็ ลมอยู่จ้ะนะมันก็ถามว่าร้อนไหมร้อนนะเพื่อนๆ แต่อากาศก็ยังมีลมพัดพอให้แบบว่าให้เราได้มีความเย็นหน่อยอะจ้ะ ชาวบ้านเขาก็ตื่นกันแต่เขาเงียบกันอยู่เลย จอยนี่แหละ ตื่นมาตั้งแต่ตี 4เพื่อนเฮ้ย ตื่นมาซักผ้าตาก ตากผ้าเสร็จก็นั่งเล่นอยู่กับโซฟาจ้ะ มันเข้ากันมากนะโยเกิร์ตกับไอ้แบล็คเบอร์รี่ ทำให้เราขับถ่ายดีจ้ะ เขาตื่นกันละขยะมาทิ้งกันอะ ปวดหัวเพื่อน ปวดหัวไม่ใช่หรอกเรื่องลูก ที่ลอนดอน เมื่อวานโทรมาบอกว่าโดนขโมยอาหารซะเกลี้ยงเลย จอยกับแอนดี้เพิ่งส่งเงินไปให้ซื้ออาหารไง อาทิตย์ละ60 ปอนด์ ให้ไปซื้อไก่ซื้อพวกไก่พวกเบคอนพวกขนมปังพวกอะไรที่ว่าอยากให้น้องเขากินแบบพวก เนื้อไก่เนื้อสัตว์มั่งอะเพื่อนๆ ทีนี้ นางไปซื้อไก่ช่วงหน้าอกอะเนาะ แล้วก็ไปซื้อผักซื้ออะไรอย่างเงี้ยมาไว้จะทำกินเพราะว่า ส่วนใหญ่อะเนาะนักศึกษาส่วนใหญ่อะเขาจะกินอาหารแบบง่ายๆพวก ไอ้เนี่ยเพื่อนๆพวกอาหารที่แบบถูกๆสุดๆพวก ไอ้ noodle cup อะนะพวกมาม่ากล่องไอ้ ถ้วยครับอะเพื่อนๆนั่นแหละ ทีนี้จอยกับแอนดี้ก็เลยส่งเงินไปให้เขาเพราะว่าเงินเดือนของเขาอะมันไม่เพียงพอที่จะมาซื้ออาหารทุกอาทิตย์หรอก นะ ทีนี้พวกจอยก็ส่งไปให้ซื้อนางก็ไปซื้อนางก็โทรมาบอกวันนั้นว่าซื้อมาแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดู เมื่อวานโทรมา ร้องไห้บอกว่าโดนขโมยของเพราะว่า หอที่หอพักอ่ะมันมีหลายห้องแล้วทีเนี้ย ห้องอื่นอ่ะเขาพาคนนอกเข้านึกภาพออกไหมคือเขาสามารถพาเพื่อนเข้ามาได้ แล้วก็ทีนี้ไอ้พวกที่พากันมาแอบขโมยกินหมดเพื่อนๆเพราะว่ามันต้องแบบว่า ครัวมันต้องแชร์กันไงมันต้องใช้ครัวร่วมกันอะแต่ว่าห้องนอนห้องน้ำเนี่ยแยกไง นะของใครของมันแต่ครัวห้องครัว ตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยล็อกเกอร์นี่คือต้องมันมีแต่ของคนร้านแต่ไม่มีที่ล็อกไงเขาไม่ให้ทำที่ล็อก ของเราซื้อมาเราก็ต้องใส่ตู้เย็นเป็นชั้นใครชั้นมันก็โดนแบบ โดนขโมยหมดเพื่อน บางทีนางบอกว่าบางทีโดนก็แต่ว่านางก็ไม่ได้โทรมาบอกทุกรอบหรอกแต่ว่าก็โดน บ่อยมากไง นี่แหละ ชีวิตของเด็กนักศึกษาในหอพักก็เป็นอย่างนี้แหละ เปรี้ยวละ ไม่ใช่ว่าที่นี่เขาไม่มีขโมยนะเพื่อนก็ขโมยเหมือนกันแหละมันเป็นมนุษย์เนาะ มันก็มีการขโมย แต่มันบ่อยเกินไปไง ส่วนใหญ่นักศึกษาเขาจะช่วยเหลือตัวเองนะถ้าพ่อแม่ไม่รวยจริงๆเขาก็จะช่วยเหลือตัวเองอย่างเงี้ยแหละจ้ะ ส่วนจอยกับอันนี้ก็ช่วยลูกได้เท่าที่ช่วยเนาะ ก็ค่าอาหาร ค่าของใช้แบบว่าอันไหนที่สำคัญสำคัญหน่อยอะนะแต่ว่าพวกเมคอัพเสื้อผ้าเขาก็ทำงานซื้อเอง ไอ้เงินที่ว่า ค่าเรียนมหาวิทยาลัยเขาก็กู้กับรัฐบาลเรียนเอง เรียนจบ ได้งานแบบว่าถ้ามีงานดีๆนะงานดีๆเงินดีๆเขาก็ต้องจ่ายเขาก็หักออกจากเงินเดือนเราแต่ถ้าว่า ออกมาแล้ว เราได้งานแต่งานแล้วเงินเดือนมันไม่ถึงไอ้มินิมัมเขาอะเขาก็จะไม่หักออก ค่าเรียนพวกจอยไม่ได้ส่งเขาหรอกจ้ะเขากู้เงินเรียนเองส่วนใหญ่เด็กที่เนี่ยเขาจะกู้เงินเรียนเอง พอเรียนจบแล้วมีงานมีการทำก็ส่งคืนเขาเอง ช่วยลูกได้ก็แค่ค่าอาหารของใช้ที่จำเป็นนะจ๊ะ แต่ต้องเข้าใจเนาะ อะไรก็แพงที่ลอนดอนอ่ะไม่ใช่ของถูกๆเพื่อนๆ มาโดนขโมยของกิน ทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยก็ไม่ไหว จอยเลยบอกลูกว่า เมื่อวานแฟนจอยส่งไปอีกเงินไปให้อีก บอกว่าซื้อเฉพาะวันที่จะกิน ไม่ต้องซื้อตุนเอาไว้ ซื้อเฉพาะที่จะกินในวันวันนั้นน่ะ จะมาให้น้องไม้กินแต่มาม่ามันก็ไม่ใช่เพื่อนๆ คนเรามันก็ต้องการสารอาหารพวกโปรตีนเนื้อสัตว์มั่งอะ ผักอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่นางก็ไม่ค่อยได้กินนางกินแต่ขนมปังทาเนยอย่างเงี้ย ถึงเห็นไหมถึงว่าตอนที่ว่านางขึ้นมาหาพวกจอยเพื่อนๆถึงเห็นจอยกับแอนดี้พาลูกไปช้อปปิ้งไปซื้อเบคอนไปซื้อของแบบข้าวที่แบบ Uncle Ben อะนะ ที่แบบว่าสำหรับใส่ไมโครเวฟอะแล้วไม่ต้องเอาใส่ในตู้เย็นอะนางยังสามารถเอาไว้ในห้องนางได้แต่นางไม่สามารถจะตุนอาหารทุกอย่างไว้ในห้องได้เขามีกฎของเขาไง กฎคือว่าห้ามเอาอาหารแบบ พวกไหนอะจำพวกไหนที่ว่าให้เอาเข้าไปไว้ในห้องอะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าจะให้เก็บทุกอย่างไว้ในห้องได้จอยเคยบอกลูกอยู่ว่าทำไมแบบไม่ซื้อไอ้ถังแบบแช่เย็นอะนะถังเย็นๆแบบ เหมือนของปิกนิกอะแล้วก็ซื้ออาหารแบบพวกเบอร์เกอร์พวกอะไรไปใส่ไว้สักวันสองวันอย่างเงี้ยคือมันจะมีน้ำแข็งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ มันก็จะไม่เสียเร็วจอยบอกถามลูกอย่างนี้ลูกบอกว่ากฎเขาไม่ให้ทำอย่างนั้นแม่อย่างเงี้ย สงสารลูกอยู่เพื่อนๆบางทีมานี่ก็ เพื่อนๆจะเห็นว่า <laughs> เอาตีกันละตอนเช้ามาอะไรเนี่ย ตกใจอยู่ดีก็ร้องเนี่ยฮะ <laughs> นะกำลังคุยเรื่องลูกนี่ร้องแข่งอีกอะนะนางก็สงสารลูกไงบางทีเพื่อนๆเห็นมาว่าทำไมจอยทำอาหารให้ลูกกินเยอะอย่างเงี้ย ก็เนาะเขาอยู่อย่างนั้นเขาก็ไม่ได้กินอย่างที่เราได้กินไง ขึ้นมาแต่ละทีก็ทำให้เขากิน ก็ซื้อให้เขากลับลงไปเพราะว่าที่นี่มันจะถูก กว่าที่จะไปซื้อที่ลอนดอน ของลอนดอนมันมีทุกอย่างนะเพื่อนๆบางคนบอกว่า ทำไมต้องขนซื้อจากที่นี่ลงไปคะทำไมไม่ซื้อที่ลอนดอน ค่าครองชีพที่ลอนดอนมันสูงจ้ะนะราคาทุกอย่างพิซซ่าราคาเบอร์เกอร์ราคาของทุกอย่างมันจะแพงกว่าแถบอื่นอยู่แล้วเนาะเพราะมันเป็นเมืองหลวง ค่าครองชีพมันสูง ทุกอย่างแพงหมดนะ คือมาที่นี่เราก็เนาะซื้อให้เขาเอาลงไปขนลงไปได้เพราะมันได้แบบว่าประหยัดเงินนะเพื่อนๆใครจะมีเงินให้เขาไปซื้อแต่ที่นู่นนะถ้ามีแต่ที่นู่นก็คงจะไม่ส่งของไปให้เขากินหรอก บ้านนี้ทะเลาะกันแต่เช้าแล้วเขามีลูกอ่อนสองคนไงเด็กผู้ชายสองคนเด็กเล็กๆอ่ะ ตอนเช้ามานี่ก็อย่างนี้แหละ ฟังเสียงชาวบ้านทะเลาะกันมั่งเสียงนกเสียงกาเงี้ยเพื่อนๆเสียงหมาเห่าเงี้ยโอ้มันอยู่ในชุมชนเพื่อนๆเนาะจะไม่ได้อยู่ในป่าช้าจะได้แบบมีเสียงเงียบสงบ นี่แหละอาหารเช้า ไม่ได้กินทุกวันนะโยเกิร์ต ก็แล้วแต่วันไหนที่คึกอยากจะกินนะเพื่อนๆ ไม่ได้อุ้มท้องนะอย่ามาทักว่าน้องจอยแพ็คแน่นเหรอน้องจอยท้องเลยไม่ใช่ท้องนะเพื่อน ใส่ชุดเดท อยากจะเป็นกุลสตรีมั่งวันนี้ใส่ชุดเดทเนี่ย ลายครับ สวย สวยในโลกของจอยเองนี่แหละ อยากเห็นน้องจอยใส่ชุดเดทใส่แล้วเป็นไงอ่ะ อิจฉาที่ ชาวบ้านคงจะเห็นเขาคงจะตื่นเหมือนกันแหละไม่ใช่มีแต่เพื่อนๆเราตื่นอ่ะเพื่อนๆจอยเนี่ยมองลงมาเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเงี้ยฮะนะ เกิดอะไรขึ้นวันนี้ใส่ชุดเดรส เหมือนคนท้องเลยเนาะ ก็เกิดอยากจะใส่นี้แหละ ใครว่าสวยไม่สวยไม่สนใจอ่ะ ใส่แล้วสบายพอ เปรี้ยวถ้า ไปเคี้ยวมันนะเปรี้ยว ไอ้ที่ทำตา เล็กตาน้อยนี่ไม่ใช่ให้ท่าใครนะ ไอ้ทำตาเห็นตาเล็กตาน้อยไม่ใช่ให้ท่าใครนะเพื่อนๆเปรี้ยว ไม่ใช่คิดว่าผู้ชายเข้ามาให้ท่าไม่ใช่ให้ท่าใครเลยเปรี้ยวก็ต้องทำตาเล็กตาน้อยธรรมดา ถ้ากินของหวานไปก็ตาหวานก็จะหาว่าให้ท่าอีกเนาะ มีความพอดีสำหรับมนุษย์เนี่ย มันเปรี้ยวไม่ได้ไปเล่ใครทั้งนั้นเลยไม่มีหรอกผู้ชาย มันไปละนั่นก็มีเมียละ ตาปิดตาเล็กตาน้อยใส่นี่ไม่ใช่อะไรนั่นเนี่ยไม่ใช่ให้ท่าใครข้างในก็ไม่ได้ให้ท่าใครหรอก ไอ้ลูกแบล็คเบอร์รี่มันเปรี้ยวเกินไง เคี้ยวมันไม่ได้ เคี้ยวแล้วเม็ดติดฟัน เม็ดติดฟันไม่พอฮะ ตาปิดใส่เพื่อนๆอยู่เนี่ย เดินไม่ เกิดคึกอะไรขึ้นมานี่เดินหลายรอบแล้วนะเนี่ยฮะนะว่าเขาอีก เรื่องว่าเขา เรื่องว่าเขา โอ้ไม่ได้ว่าจริงจังว่าจริงๆนี่ต้องยืนฮะเท้าเอวใส่เขาอย่างนั้นอ่ะ อันนี้แบบทักทายทักทาย นะเพื่อนๆนะ ตอนนี้หาเขี่ยกินแต่โยเกิร์ต ไอ้ลูกนี้ก็เขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้งข้างๆแล้วเนี่ย ไปละ นางไปละ นั่งดูสิแต่ไปยังไปแน่ใจว่าไปไหม เห็นคลิปนี้ก็ไม่ต้องไปพูดต่อว่าจอยใส่ชุดเดทเหมือนคนท้องนะเพื่อนนะ ไม่ได้ท้องหรอกอ้วนอยู่แล้ว ใส่ชุดสไตล์นี้ไม่คือกับน้องจอยก็นะไม่คือก็จะใส่นะ ก็เพราะมันไม่คือนี่เลยใส่ให้ดูซะ ใส่ละแขนก็กล้าเป็นมัดๆเห็นไหมเนี่ย พอพอพอเพื่อนๆเอ้ย รู้สึกแบบเปรี้ยวมากละ อีกกี่ปีจะเรียนจบเนี่ย เพราะว่านางกำลังหาที่พักใหม่ไง ที่พักใหม่นางก็ ต้องแบบ หาเพื่อนอะช่วยกันแชร์เพื่อนๆ ประมาณเพื่อนก็ประมาณ3-4คนอะแชร์บ้านหลังนึงอะแต่ว่ามันจะมีห้องน้ำใครห้องน้ำมันในตัวอยู่แล้ว ที่ว่าต้องแชร์ก็คือไอ้นี่แต่มันก็เจอปัญหาอีกเพื่อนไม่ซื้อมันก็ต้องมาขโมยกินกันอีกจอยก็ไม่เข้าใจ ไปซื้อคนเดียวไปเช่าคนเดียวหลังโดโดหรือแฟลตห้องนอนเดียวก็ไม่ได้เพื่อนมันแพงที่ลอนดอนก็คือว่าแพงก็แพงจริงๆนะ ใครลอง search หาดูใน Google ในห้องพักที่ลอนดอนอะเอาแบบที่ถูกที่สุดอะนะ โอ้โหแพงยิ่งกว่าค่าเช่าบ้านจอยอีก ของจอย3ห้องนอนก็เกือบพันอันนั้นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องนอนเดียวก็เกือบพันเนี่ยก็ไม่ไหวนะเพื่อนๆค่าครองชีพอะไหนจะค่ากินอยู่ค่ารถเมล์ค่านู่นค่านั่นกีปาถะคือทุกคนก็บอกว่ามีลูกแล้วเดี๋ยวเรียนจบก็สบายไม่สบายหรอกจ้ะนะเราเป็นพ่อเป็นแม่ นะคำว่าพ่อแม่นี่ ไม่สบายหรอกลูกมีปัญหาอะไรขาดเหลืออะไรเงี้ยมันก็ต้องนึกถึงแม่ถึงพ่อถามจากพ่อจากแม่ก่อนแล้วมีเงินให้ยืมไหมอันนู้นอันนี้ไหมไม่มันก็ต้องมาที่เราเนี่ยแหละเพื่อนๆ ไม่มีคำว่าสบายหรอก นะ ถ้าเราจะคิดจะเป็นพ่อแม่คนละ มีความว่าสบายหรอก เราอาจจะไม่ต้องมารับภาระเลี้ยงเขาแต่ว่าเราต้องเลี้ยงหลานอีกไงนะ เลี้ยงลูกไม่พอเลี้ยงหลานอีก นะคิดถึงเอาตอนที่ว่าเพื่อนๆมีพ่อมีแม่มีลูกมีเต้าคิดถึงใครละคนแรกคิดถึงพ่อถึงแม่ให้ไม่ไว้ใจคนอื่นให้ดูลูกดูเต้านะก็ต้องคิดถึงพ่อถึงแม่เนี่ยโอ้ไปให้ยายเลี้ยงไปย่าเลี้ยงดีกว่า เนาะไว้ใจ ให้คนอื่นเลี้ยงก็ไม่ไว้ใจเท่าคนในครอบครัวมันก็เป็นอย่างนี้เพื่อนๆนะ ไม่มีสบายหรอกจ้ะ จอยก็ทำงานหนักที่นี่มันไม่เหมือนเมืองไทยจะได้มาเกษียณอายุ55นะ60 70เนี่ยจะได้ แบบถ้ารุ่นจอยก็คงประมาณ70แหละถึงจะได้เกษียณอายุหัวงอกไม่มีแรงเดินแล้วอะ จะสบายไงอะ ไม่สบายหรอกจะอยู่ถึงวันเกษียณอายุหรือเปล่าแค่นั้นแหละเพื่อนๆ เอาจริงๆนะจะอยู่ถึงวันเกษียณอายุหรือเปล่า โอเคเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะนะมาบ่น ให้ฟังนะ มีแต่เรื่องให้คิดทุกวันเนี่ย โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย